เอาอัดก่อน
เป้บ้างเลยเป้บ้างอะไรอ่ะ
โดนทาปากสีแดงเป็นมุนิน
แดง
ไม่ต้องทาแล้วเอา
ทาทาทาไม่ได้ปามทา
อุ้ย
ปามทาเลยจัดไป
เป็นมุนินอ่ะเป็นมุนินอ่ะ
ไอ้เหี้ยจะให้กูทาตรงไหนเนี่ย
ก็แดงเผือก ทาเปลือกตาเปลือกตาแดง
เป็นมุนิน
ปากกว้างด้วยปากกว้างปากกว้างปากกว้าง
บัตรอะไรด้วยด้วยห่างคิ้วยาว
ปากกว้างถึงใบหูปากกว้างถึงใบหู
ๆนี่ไงถึงแล้ว
เอาเอามาเฮ้ยมาวนอะไร
เฮ้ยที่เหลือเททิ้งมันก็ได้
นี่อ่ะอันนี้แล้วกันเว้ย
กูอยู่ไหนนี่
แม่งยากเย็นแต่เข็นว่ะ
ได้ยังเนี่ยของอ่ะ
ปาม
สั่งยังอ่ะสั่งยังอ่ะ
ถ่ายวีโอถ่ายวีโอ
ป้าเมย์
อ้าว
อ้าวบ้านเดียวกันน่ะ
ไม่เอาจับใหม่จับใหม่ก็จะเอาไม่เอาไม่เอาจับใหม่บ้านเดียวกันเอาเข้าไป
ไม่ตื่นเต้นอีกเอาเข้ามาเอาเข้ามา
แอนเอาใส่เข้าไปไม่เอาไม่เอา
เป็นเด็กกระฉานเป็นเด็กกระฉาน
น้ำเยอะมาก